ว้าว ถ้าเจ้านั่นฝึกไปถึงขั้นสุดท้ายและยังมีพลังของตัวเองอยู่ หมัดของชือมู่ไม่เปรียบเสมือนเพชรเลยล่ะ
ข้าบอกเจ้าแล้ว
จริงด้วยจริงด้วย ฟังจากเสียงการต่อยแม่งสุดจริง ต่อยแต่ละครั้งราวกับภูเขาเหล็กเลย แต่ก็ยากจะเชื่อจริงแหละ เด็กอายุเท่านี้จะฝึกหมัดเทวะไปถึงขั้นสุดท้ายได้ยังไง
จริงด้วยจริงด้วยไม่มีทางหรอกน่าฮ่าฮ่า
เจ้าชือมู่สามารถใช้หมัดเทวะขั้นสุดท้ายได้จริงๆงั้นเหรอ ว่ากันตามตรงข้าเองก็ไม่แน่ใจ หากเป็นเช่นนั้นจริงๆ พรสวรรค์และความสามารถของเจ้าเด็กนี่มันช่างน่าเกรงขามและไร้ทิฏฐิเสียจริงๆ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆ แกสุดยอดมาก มันทำให้ข้ารู้สึกตื่นเต้นเหลือเกิน ข้าทนไม่ไหวแล้ว ข้าควบคุมตัวเองจากความตื่นเต้นไม่ได้เลย
ไอ้หลานรัก
ข้าอยากจะสู้เหลือเกิน ข้าอยากจะสู้กับแก เชื่อมู่ข้าขอท้าแกมาสู้กับข้า
หลานรักไอ้หลานรักเดี๋ยวก่อนเอ๊ะเอ๊ะ
รับไปซะ ฮะ เออ
กูเตือนมึงแล้วไม่ฟังไอ้หลานเวร
<laughs>
เอ้ยที่ทีเดียวถึงกับลวกเลยเหรอ
มาเนอะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
เจ้าน่ะ เจ้าคือหมัดพิฆาตใช่ไหม เออ เออ เอ๊ะ เจ้าชื่อห่วยๆนี่มันชื่อของใครกันนะ
เอ๊ะ
แกล้งซื่อบื้ออย่างนั้นเหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะ รู้ไว้อย่างเดียวว่าวันนี้น่ะ เจ้าจะต้องแพ้ให้กับหวังเทียนห้าวผู้นี้ เจ้านี่ปากเก่งดีนะ เฮ้ย พวกเขากำลังจะสู้กันงั้นเหรอ นี่มันมังกรและเป็ด อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นก็ถ้าใครอยากอ่านก่อนใครแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจเป็ดนรกแปลมังงะนะครับ
ฮ่าฮ่าไปเลย